พอมตพอมตพอมตาสัพอมอพออันไตโซฟาพวกคุยอันใบอันใบพทีลองแมนทีโอ้ยโฮียทหา,ามันให้แบบว่าหนักแน่นอเอ,เอพอมไต <laughs> เฮียเวท่ไอ้สัตว์ ลดูย so ังไงดูย mm ังไงก็โยนใครเห็นก็ว่ายโยนโอ้ยคิวโออโใจวยเ้อไอ้ย้ยกูอยู่กูอยู yeah, uh. ่ตู้เย oh, ็นกูยังได้ยินคนด่าพ่อกันอยู่เลยระดอยู่วะใครเนาะวันทีพีวันห้อยช็อตเกมท้ายเกมที่หนักแน่นอีกแล้วหัวคุย พุชิ่งคนอยู่ตั้งเยอะไม่มีใครมองกูเหนื่อยใจว่ะคบดาวะ uh, oh hey, คำดาวแมนไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยตัวไอ้คุยตู้ว้าวตงไยเงี้ยสัส Follow me Follow me ไ uh, อ้ต nice ้าฟังได้สตีย่าแมนโยลูทิก톡ที่ดิไอ้ยูกองฟังมุกกาฟิกาเลยดิไอ้พวกนั้นถูกกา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 ปันบีร้องวัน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 อะไอ้คันตีพีอะทำไมตีพีไม่ได้อะโดนเน่หรออะเด็กกาเด็กกาวันไซวันไซเวทเวทเวท I get uh, ah, ah, oh. fast I fast side one be remaining. cho hungry kill man. Hey, what about you man? Lâu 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 đây low. Yeah, man, I got him, man. Last uh, and... you. you're low, you're low. Oh. oh. Ai, Chai. Oh yeah, man. Yeah, man, you're my fucking kid. You are my Nong Chai, bro. You are my bro. Yeah, man. Oh, nice, nice, Omen oh, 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 <laughs> oh, <laughs> <laughs> oh, <laughs> oh, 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 tim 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 oh, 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 tai oh, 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 hey oh, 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 วายมีไอเด็ดตัฟเกิดยูทูม่เลยอ๋ยมันมันอร์ทซิงมันอทิซิงรนทิซิงโอะบกเียดช็อตตวลาอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้เกียดเวลามันอยู่ในมือกูด้วยอ่ะือนี้กูเกียดมันไม่เคยดีกับกูเลยว่ะปืนี้เนี่ยเฮ้ยตกใจแท้เลยเอ้ยพอมปันัริกิล Go pick go, fix, go pick! go pick! Go pick! Ui, thật là đẹp Please, don't, don't, don't. No, no, no. I love you, man I do like <coughs> <One enemy remaining. coughs> you I got you, bro job, <coughs> yeah, man Thank you, man ông con Việt là Ông đi đi

ทรีทูวันได้โอ้มาคนจอมป่วยสิทแมนวันยูหวันยูหโอ้ผมต้อาแล้วเตอรดีว่าเนียเตอรปะดวีมีน่าฟิฟตี้ไ้อว่าต่างอ้โจกุองกูเหี้ยวแล้ววะเหี้ยวอยู่ดูอยู่ไล่ดั้อยู่นาะีฟอดลองใช้อะโผทรีทรี

Attackers win. GG guys. Yo Yeah. Good night, nomkin.